แม่กินสมุนน้ำสมุนไพรคาวตองตัวนี้มาแล้วแม่ว่าสุขภาพแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ช่วงแรกก็มีความรู้สึกว่าที่ยังไม่ได้เจอ
ค่ะ
น้ำยาตัวเนี้ยนะคะ อ่าเดินเหินลำบากเวลานั่งนี่ลุกรู้สึกว่าโอ้ยปวดเอว
ค่ะ
ปวดเอวตัวงอนะตั้งแต่ได้ทานอันนี้ไปสักสี่สี่สองวันเอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เริ่มหาย แต่ตัวนี้ที่บอกว่ามันจะต้องกระทุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันก็มีอาการที่ปวดหนักขึ้นมา
ตอนนั้นแม่บอกว่าไหนบอกว่าดีทำไมปวดใช่ไหม
อ่าอ่าแล้วก็แค่
<laughs> มันปวดหนัก ปวดหนักอยู่กี่วันคะ
แค่ สามวันสามวันเอง
ค่ะ
แล้วจากตอนนั้นมาเวลาเนี้ยจะหมดขวดแล้วหายต้องนานแล้วหายหายปวดหายอะไร
อืม ค่ะ
อ่า
คุณแม่เป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพเนอะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้หนูอยากจะถามอ่าอ่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกับสมุนไพร คุณแม่มีแนวคิดยังไงคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าสมุนไพรเอากินนานมากเลยอะกว่าจะเห็นผล แต่กับคาวตองเทพดลของเราเป็นยังไงคะ
โอ้คาวตองนี่มันก็ได้ผลไวนะ
ค่ะ
แค่วันสองวันมีความรู้สึกว่าสดชื่น
อืม
กลางคืนนอนนี่ก็หลับไว
ค่ะ
หลับลึก
ค่ะ หลับไวหลับลึก
ค่ะ ถึงแม้จะตื่นขึ้นมาทำสมาธิบางครั้งหลับต่อได้
ก็หลับต่อได้อีก เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อคนสูงวัยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตื่นดึกแหละตื่นกลางคืนแล้วจะหลับไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่คุณแม่บอกว่า ตื่นมานั่งสมาธิก็ยังนอนหลับได้ต่ออีก